สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานกับ Chevrolet Colorado นะครับ ตารถครับ อันนี้ติดตั้ง Daylight New Audi นะครับ ตัวนี้จะกวาดซ้ายขวาแล้วค่อยๆเติมแสงนะครับ ดับรถครับ ตารถอีกทีครับ นี่นะครับ ค่อยๆเติมแสงนะครับปึ๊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 บ ไฟเลี้ยวครับ เปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็น turn running นะครับ นี่นะครับ อันนี้ Chevrolet Colorado นะครับ แปลงหน้านะครับ ใส่กันชน D-Max 2020 มานะครับ นี่นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่มาก็จะมีเป็นวงแหวน BM Style ติดขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ วงแหวน BM Style นะครับ ต่ำครับ อันนี้นะครับจากของเดิมครับ ลูกค้าใส่หลอด LED มานะครับ ลูกค้าบอกไม่เห็นทางเลยนะครับ ก็ไม่สว่างนั่นแหละครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับ ตัวนี้นะครับสกรีนโลโก้ร้านนะครับ ลิขสิทธิ์แท้ BT Premium Auto Xenon นะครับ สูงครับ projector ของเราจะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ไฟเลี้ยวครับ นี่นะครับไฟเลี้ยว turn running นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับ เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มนะครับ จับถนนนะครับ สูงครับ ไฟสูงทีนี้เปิดทีสว่างทั้งซอยแน่นอน มาดูแสงผ่านฟิล์มกันครับ แสงในตัว